ผู้ที่สามารถละวางได้โดยไม่ต้อง ฝึกนั่งสมาธิมีหรือไม่
อ๋อหมายความว่า
คือนิโรธเขาบอกว่าครับ
นิโรธนั้นคือความดับ
<laughs> ครับฮะคงจะเข้าใจ
นะ คำถามอันนี้อาจจะไม่ชัดเจน
ครับฮะ
นิโรธคือความดับ
ครับ
แล้วก็ดับในที่นี้ก็หมายความว่าดับเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง
ครับ
คือความยึดมั่นถือมั่นที่เคยมีอยู่ในจิต ตั้งแต่ยึดมั่นถือมั่นเล็กๆน้อยๆจนถึงยึดมั่นถือมั่นที่ร้ายกาจที่สุดก็คือความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนคืออัตตาของตัว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเมื่อใดถึงนิโรธก็คือความยึดมั่นที่เป็นอุปาทานทั้งหลายดับหมดสิ้นเชิงไม่เหลือเลย
ครับ
จิตว่าง นี่เป็นการปฏิบัติในหมวดที่4ของอานาปานสติ
ครับ
ที่ถึงนิโรธขั้นที่15เป็นนิโรธ ทีนี้ถ้าหากว่าเมื่อจิตถึงซึ่งนิโรธคือดับเสียได้ซึ่งความโลภโกรธหลงความอยากแล้วก็ความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง จิตนั้นย่อมมีแต่ความว่างสุญญตา เมื่อมันว่างอย่างนี้ไอ้ความละวางเนี่ย
อืม
มันก็มีอยู่เองโดยอัตโนมัติละวางก็คืออะไรผ่านมาจะถูกใจไม่ถูกใจไม่ยึดไม่เอาเพราะเห็นซะแล้วมันเป็นเช่นนั้นเอง
ครับ
ไม่รู้จะไปเอาเรื่องกับมันทำไมให้ใจเราเป็นทุกข์ เราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม เพียงสิ่งสักว่าแต่ไม่ได้หมายความว่างอมืองอเท้านะอันนี้ต้องย้ำ
ครับ
เราไม่ใช่งอมืองอเท้าแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดไปตามบุญตามกรรมมันจะเป็นอะไรจะดีจะชั่วช่างหัวมันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรที่ควรจะต้องแก้ไขก็แก้ไขด้วยสติปัญญาด้วยความเมตตากรุณาไม่ใช่ด้วยโทสะไม่ใช่ด้วยความโกรธความเกลียด
แต่ผู้ถามนี่อยากจะรู้ว่ามีไหมคนที่ดับ
อ๋ออยู่เฉยๆก็ดับขึ้นมาได้เหรอคะ
<laughs> ครับ ไม่ต้องฝึกสมาธิ
ไม่ต้องฝึกเลยโอ้ยถ้าอย่างนั้นก็ดับกันได้หมดทั้งโลก
เออ <laughs> ครับ
เพราะว่าอยู่ดีๆถ้านึกว่าจะดับแล้วก็มันก็ดับได้ง่าย
เออ
คงยังไม่เคยได้ยินนะคะ
ครับ
มันจะต้องมีการฝึกปฏิบัติในจิต อย่างน้อยถ้าหากว่าจะถามว่าจะดับได้เร็วหรือดับได้ช้าอย่างนี้ก็พอฟัง
ครับอืม
เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่า อะไรต้นทุนของการปฏิบัติถ้าผู้ใดมีต้นทุนของการปฏิบัติมากก็อาจจะดับความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงได้เร็ว แต่ถ้าก็ผู้ใดที่มีการปฏิบัติน้อยกระพร่องกระแพร่งครึ่งกลางๆทำบ้างไม่ทำบ้างก็จะดับได้จนตายก็ไม่แน่ว่าจะดับได้ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจึงขึ้นอยู่กับผลของการปฏิบัติแต่จู่ๆจะดับโดยที่ไม่มีการปฏิบัติเลยยังไม่เคยได้ยิน ก็นึกถึงอย่างเราจะดับไฟเนี่ยซึ่งเป็นไอ้สิ่งที่เป็นรูปธรรม
ครับ
วัตถุง่ายๆมันยังต้องหาอะไรดับ หรือเราจะปล่อยให้มันดับไปเองมอดไปเองก็ต้องใช้เวลาไอ้ที่จะปุ๊บเดียวเนี่ยยังไม่เคยมี
นะนึกว่าฟังครูบาอาจารย์อธิบายปั๊บมีความรู้สึกว่าสมาธิถึงปั๊บดับปุ๊บไปเลยเงี้ยมัน
เหมือนอย่างในสมัยพุทธกาล
อ่าฮะอะไรเงี้ย
อันนั้นก็เป็นเพราะว่าท่านฝึกปฏิบัติของท่านมาแล้วพอได้ฟังธรรมที่แหมมันจับเข้ามาที่ใจมันถูกใจมันชำระ
<laughs> ครับ
มันพร้อมที่จะสะอาด พอมีน้ำบริสุทธิ์มาล้างนั้นมันก็สะอาดได้เลย
ยุคนี้
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดชานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี